รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
ร่วม service โดยกาแฟมอคโคนาทรีโอต้องลอง
안녕하 세 요 สวัสดีค่ะ
안녕하 세 요 อ๋อตอนนี้นะครับเราสองคนก็ยังอยู่กันที่เกาหลีนะครับถ้าเกิดกินหรือเที่ยวนึกไม่ออกเนี่ยบอกเปรี้ยวปากเซอร์วิสได้เลยนะครับเราจะพาไปครับ
ค่ะ ถูกต้องค่ะแล้วที่เราสองคนนะคะ ได้มาเปรี้ยวไกลถึงเกาหลีก็เพราะว่าเรามีสปอนเซอร์ใจดีค่ะ อย่าง Travel Design Air แล้วก็สายการบิน Business Air ค่ะ ขอบคุณมากๆค่ะ
ใช่ ครับผมเมื่อสัปดาห์ที่แล้วเนี่ยเราก็ได้พาทุกคนนะครับไปเที่ยวที่เกาหลีกันแล้วนะครับ ไปทำกิมจิแล้วก็ไป่เกาะนามิกันมาแล้วใช่ไหมครับแต่ว่ายังไม่หมดแค่นั้นนะครับเพราะว่าที่เกาหลียังมีที่เที่ยวเยอะแยะมาก
ใช เราที่นี้นะคะ ขอให้เป็นเรื่องของการช้อปปิ้งค่ะเป๊กโอเคไหม
เย้
โอเค
ดีมากเลยครับ
ไปเลยช้อปปิ้งช้อปปิ้ง
เย้ พี่จอยรู้ไหมครับว่าคลองเจชอนเนี่ยนะครับ
ค่ะ
คือจริงๆแล้ว มันนานมากแล้วนะครับที่มีคลองเนี้ยคือ600กว่าปีแล้วคือ้เขาแบบขุดกันมาแบบตั้งแต่สมัยก่อน
โอ ค่ะ ต้องบอกว่าเมื่อก่อนคือด้วยความที่มันอยู่มา600กว่าปีเนอะมันก็จะแบบมีอยู่ช่วงหนึ่งคือตรงเนี้ยคืออารมณ์เหมือนเป็นคลองแบบน้ำเน่าเหมือนคลองแสนแสบบ้านเราอย่างเงี้ยค่ะ
อืม ใช่ครับ
แต่ว่ารัฐบาลเกาหลีนะคะเขาก็อยากจะแบบว่าให้เป็นคลองที่สวยที่สุดเพราะทุ่มงบประมาณค่ะเป๊ก15,000 ล้านบาท
เยอะมาก
ถูกต้องแต่มันก็สวยสมใจเนอะ
เขาอยากจะให้เป็นคลองที่สวยที่สุดในโลกอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมครับแล้วก็ทำได้จริงๆอะไรอย่างเงี้ย
ใช่ ใช่คือสวยแล้วกลายเป็นอีกที่หนึ่งนะคะ ที่คนเกาหลีเองหรือว่านักท่องเที่ยวก็นิยมมาเที่ยวหรือว่าซีรีส์ต่างๆ หรือว่าถ่ายแบบอะไรก็นิยมมาถ่ายที่นี่ด้วยเพราะว่าสวยมากจริง
ใช่ อืมอยากได้ในเมืองไทยบ้างเนาะ
จริงนะแสนแสบบ้านเราถ้าเปลี่ยนเป็นอย่างนี้ยดีเลยอ่ะ
ดีเลยจะได้มีที่ลอยกระทง
เออ ตอนนี้เราสองคนนะคะจะทำการอธิษฐานแล้วก็โยนเหรียญค่ะ ถ้าสมมติว่าเราสามารถที่จะโยนลงไปในช่องนั้นได้เนี่ยคำอธิษฐานของเราก็จะเป็นจริงค่ะ ให้เป๊กลองก่อนเลย
โอเคครับ
อุ้ยเดียว
เอ้
อ้า
ย เขี่ยได้ไหม
ยพลาดไปนิดนึงเพราะว่าเฉียวเฉียว
เขี่ยว
เอาละค่ะ ตอนนี้คือเราเดินชมคลองมาแล้วนะคะ เดี๋ยวนี้เราจะขึ้นรถม้าชมเมืองบ้างดีกว่า
อืมเป็นครั้งแรกของเป๊กเลยนะครับเนี่ย
จริงเหรอไม่ได้ขึ้นรถม้าเหรอ
ไม่ ไม่เคยหมายถึงไม่เคยที่นี่
ถ้าอย่างนั้นขึ้นเลย
ไปชมเมือง
ไปเลย ที่มันรู้สึกของเราเหมือนเป็นเจ้าหญิงเลยอะเห็นป่ะ
เป็นเจ้าชายนะครับ
เป็นเจ้าชาย เราสองคนนะคะก็จะนั่งรถม้าชมเมืองค่ะใช้เวลาประมาณ 20 นาที ราคาเนี่ยก็ประมาณ 30,000 วอน
เท่ากับ
ประมาณ 900 บาท ก็คุ้มเนาะ
คุ้มอยู่
คือบางทีเราอาจจะแบบไม่อยากเดินเพราะมันเมื่อย หรือเปล่า
ใช่
ร้องเพลงเร็วร้องเพลงเร็วเอาข้าวโพดมาร้องเพลงเร็วร้องเพลงเร็ว
ต้องไม่
เอาไม่โชว์ภาษาเกาหลีนะ โอเค
Tell me, tell me, da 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 tell me, 나를 사랑하는
และนี่ก็คือรายชื่อผู้โชคดีประจำสัปดาห์ที่แล้วค่ะ ตามจอยและเป๊กไปบุกแหล่งช้อปปิ้งยอดฮิตของวัยรุ่นแดนกิมจิที่ตลาดฮงอิก ต่อด้วยการทานเมนูเด็ดที่ขึ้นชื่อและหาทานยากของเกาหลีพลาดไม่ได้ช่วงหน้าค่ะ
ตอนนี้นะครับเราก็อยู่กันที่ย่านชื่อฮงอิก
ค่ะ
นะครับย่านนี้ก็จะเป็นย่านที่แบบมีมหาวิทยาลัยมันก็เลยทำให้มีวัยรุ่นเยอะ
โอ้จริงๆเนอะเพราะว่าไปลองรอบข้างเนี่ยก็จะดูว่ามีเสื้อผ้าอะไรให้ดูเป็นวัยรุ่นนะคะ มีหนังสือมีอะไรขายเต็มไปหมดเลย
มีทุกสิ่ง
ค่ะถ้าอย่างนั้นเหมาะกับเราแบบของคนแบบนี้นะคะไงเดี๋ยวขอตัวไปช้อปปิ้งก่อนค่ะเพราะฉะนั้นไปดูเจงและทำเมนูอร่อยๆทำง่ายแล้วก็ประหยัดเวลาก่อนนะคะ
วันนี้นะครับโอ้โหช้อปปิ้งสนุกใช่ไหมครับ
ค่ะ
เป๊กก็เลยพาพี่จอยมาทานอาหารแถวย่าน มาโปนะครับมาที่ร้านโกคุง
ใช่แล้วค่ะร้านนี้นะคะคุณผู้ชมขอแนะนำเลยว่ามาเราต้องมาทานค่ะเป๊กนั่นก็คือเมนูโอลีค่ะซึ่งเป็นคล้ายๆกับเป็ดปิ้งค่ะเขาเป็นอาหาร tradition ของที่นี่เลยนะคะแล้วก็เรียกว่าเป็นอาหารที่เป็นต้อนรับแขกบ้านแขกเมืองเลย
ว้าว และนี่แหละครับพี่จอยคือเมนูที่เราพูดถึงกันนะครับเขาเรียกว่าโอลี
ค่ะ
ใช่ครับคือเป็นการเอาเป็ดเนี่ยนะครับมาทำบาร์บีคิว แล้วมันจะมีหลายอย่างเลยนะครับมีทั้งเป็ด3ชั้นเป็นเป็ดบาร์บีคิว เบอร์เกอร์เป็ด
นี่
แล้วก็มาปิ้งๆย่างๆทานอร่อย
ค่ะต้องบอกว่าเป็นเมนูทุกอย่างเนี่ยทำจากเป็ดหมดเลยนะแล้วก็ตื่นตาตื่นใจมากเพราะว่าเขาบอกเป็นเมนูที่อย่างที่บอกว่าเป็นต้อนรับแขกบ้านแขกเมืองที่สำคัญเลยเป็ดที่นี่นะคะเป็นเป็ดออร์แกนิกค่ะเพราะฉะนั้นก็คือเขาเรียกว่าเลี้ยงโดยไม่ได้ใช้สารเคมีเลยและเป็นฟาร์มเป็ดที่แบบว่าถูกดีไซน์มาเพื่อสุขภาพโดยเฉพาะเลย
อ๋อดีจริงๆเลยครับ
เรา นี่ค่ะ นี่เป็
สมมติเราปิ้งปุ๊บ
ดสามชั้น
อย่างนี้แล้วกระทะนี้มันมีความพิเศษไงครับพี่จอย
คือเราจะเห็นว่ามันจะหนากว่าทั่วไปเห็นป่ะคะเพราะว่าเขาต้องการที่จะให้รีดน้ำมันออกจากเป็ดออกมามากที่สุดเพราะว่าคนที่นี่เป๊กเห็นข้างล่างไหมเขาไม่ได้ทิ้งนะ
แล้ว เขาทำอะไรอะ
เขากินด้วยอ่ะ
แล้วเขาบอกว่าทำไมครับ
เขาบอกว่าทานน้ำมันเป็ดเนี่ยมันจะช่วยในเรื่องของแบบถ้าเป็นผู้หญิงเนี่ยก็จะช่วยดูแลในเรื่องของผิวพรรณ
อ๋อ
ไม่ให้แก่อย่างนี้แล้วก็บำรุงผิวโดยเฉพาะถ้าเกิดว่าหน้าหนาวทานเนี่ยร่างกายเราก็จะได้อบอุ่นด้วยก่อนที่เราจะทานนะคะเขาบอกว่าให้เราทานนี้ก่อนเลยค่ะคุณผู้ชมนี่ มันเป็นโจ๊กค่ะเป๊กเขาบอกว่าทานแล้วเนี่ยมันจะได้แบบให้คล่องคอแล้วก็เรียกน้ำย่อยด้วย
อ๋องั้นทานก่อนเลยดีครับ
ทานก่อนเลย อุ๊ยเอาลืมใส่ซอส ลืมใส่ซอสลืมให้ใส่ซอส
ไม่ทันแล้วพี่จอย
ใส่ไปยัง
นี่เหรอ เอาคำหน้าแล้วกันนะครับ
โอเค เป็ดลมควันอร่อยมากอ่ะรสชาติอารมณ์เหมือนเบคอนเนอะเหมือนไหม
อร่อยมาก ครับเหมือนครับ
อร่อยแล้วก็มีความหอมแล้วก็นุ่มค่ะ
ทีนี้เรามาลองเบอร์เกอร์กันไหมครับ
เอาเลย
เหมือนเบอร์เกอร์ที่เราทานเลยครับ
ไปลองชิมน้ำมันเป็ดไหม เฮ้ยแต่โอเคนะมีรสชาติแบบเค็มๆอ่ะ
โอเค อืม
จริงนะทานเมนูเป็ดเยอะๆมันติดคอเหมือนกันนะ
ครับ
ดื่มน้ำซาๆหน่อยจะได้สดชื่น
อืม
อยากให้คุณผู้ชมมาชิมเมนูอร่อยๆแบบนี้เลยนะคะโอลีค่ะรับรองว่าอร่อยแน่นอนยกให้เป็นเมนูเปรี้ยวปากเลย
ครับ yeah
ต้องบอกว่าส่วนตัวใจชอบอันเนี้ยเป็ด ลมควันแล้วเป็ดนะคะ
ของผมชอบบาร์บีคิวครับ เอ้ย อันนี้อะไรอะเบอร์เกอร์เป็ด
เบอร์เกอร์เป็ด ยังไงก็สามารถมาลองชิมกันได้นะคะแต่ว่าถึงคุณผู้ชมไม่ได้มาก็ไม่ต้องเสียใจเลยนะคะเพราะว่า2สายแรกค่ะที่โทรเข้ามาที่เบอร์ 026462678 ค่ะ Travel Design Air แล้วก็ Business Air นะคะเขามีเรียกว่ารวบรวมสูตรเด็ดเคล็ดลับอาหารเกาหลีอร่อยๆค่ะที่รวบรวมเป็น photo album จากฟูจิซีล็อกแจกให้คุณผู้ชมค่ะ
แต่ยังไม่หมดนะครับพี่จอย
ค่ะ
5 สายที่เหลือเนี่ยนะครับ ก็จะได้รับ magazine นะครับ at Kitchen ไปเลยนะครับ
ค่ะ
เป็น magazine for kitchen and design 1 ปีฟรี ๆ เลยครับ พี่จอยครับเรามาถูกช่วงพอดีช่วงนี้เป็น
ค่ะ
Book Festival
อืม
เขาก็เลยมีหนังสือเยอะ
ไม่น่าเพราะว่าอาจจะด้วยความที่อยู่ใกล้มหาลัยเนอะเวลาเขาจัดงานเกี่ยวกับเทศกาลเกี่ยวกับหนังสือก็อาจจะมาตรงนี้ก็เลยสะดวกดี
ใช่ครับ
อุ้ยดูนี่นี่ไดโนเสาร์อ่ะ อ้าวดูดิ
นี่มันเปิดได้ปิดได้อย่างนี้
อ๋อพอเปิดมาแล้วเป็นอย่างนี้เหรอ
นี่โอ
เฮ้ยเจ๋งอ่ะ
้ นี่อัน
แต่นั้นแน่
โอ้ย
เปิดดูข้างในอุ้ย
เป็นนิทาน
อ๋อยังเป็นนิทาน น่ารักเนอะดูดิ
นันเน็กน่าจะชอบ
จริงๆเออเป็นแต่อ่านไม่ออกนะแต่ว่าจริงๆเด็กๆคงจะชอบเนอะคือแบบมันไม่ใช่เป็นหนังสือปกติค่ะแต่เป็นตุ๊กตานิทาน
ครับ
นักช็อปห้ามพลาดนะคะ เพราะช่วงหน้าจอยเป๊กพาบุกย่านเมียงดง แหล่งช้อปปิ้งชื่อดังของเกาหลี และตามนาเน็กและแอมไปทานอาหารเกาหลีอร่อยเด็ดกันต่อพลาดไม่ได้ค่ะ
ตอนนี้เราสองคนอยู่ที่ย่านเมียงดงแล้วนะคะ แต่ว่าก่อนที่จะไปช้อปปิ้งเนี่ย
ครับ
เราขอเติมพลังกันก่อนด้วยอาหารอร่อยๆแบบนี้เลยค่ะ
ใช่ ครั บตอนนี้นะครับเราก็อยู่กันที่ร้านอังยงจิมตักนั่นเองครับ
ใช่ ค่ะ
แล้วก็นี่ก็คือเมนูที่แบบว่าขึ้นชื่อของร้านเขา
ใช่แล้วค่ะ
คือไก่
พะโล้
พะโล้
ก็จริงๆร้านนี้เขาเปิดมา3ปีแล้วค่ะ3 ปีแล้วก็นักท่องเที่ยวส่วนใหญ่หรือว่าคนที่นี่เองเขาก็มักจะนิยมมาทานไก่พะโล้ที่นี่กันที่เขาก็จะเป็นอารมณ์เหมือนเนี้ยค่ะเป็นวุ้นเส้นเกาหลีเนาะวุ้นเส้นเกาหลีเขาจะแบบเส้นใหญ่ๆหนาๆกว่าบ้านเราเนาะ
อือหือ อือหือ มันจะกรึบๆนะอันนี้ครับ
ก็ลองชิมว่าเป็นยังไง
โอ
เออ้
똑바로 해. 넌 정말 bad boy.
รอเราสองคนทานนะคะ ไปดูแอมกับนาเน็กดีกว่าค่ะว่าเขาจะพาคุณผู้ชมไปทานที่ไหนแข่งกับเราค่ะ
อืม
ร่วม service โดย เครื่องปรุงสำเร็จ iChef อร่อยระดับเชฟง่ายกว่าที่คิด Mitsubishi Lancer EX White Pearl
แอม เห็นจอยกับเป๊กไปเที่ยวเกาหลีป่ะ โหยมันดูสนุกสนานเลยนะเนี่ย แล้วที่สำคัญนะ เดี๋ยวนางจอยมันกลับมาที่กรุงเทพนะ มันต้องมาอวด เอ้ยเน็กนี่ไปเที่ยวเกาหลีอย่างเงี้ย ลุงนี้น่าจะได้ไปกับเขา
สมน้ำหน้านะนั่นเล่นตัวเอง
อ้าว เฮ้ย อะไรวะแทนที่จะปลอบหรือว่าจะเข้าข้างกันไม่มีอ่ะ
ผมล้อเล่น เอางี้แล้วกันเดี๋ยวผมพาไปปลอบใจไปกินอาหารอร่อยๆอาหารเกาหลีเลยนะเหมือนไปนั่งกินที่เกาหลีเลย
อ่า
สวัสดีครับคุณผู้ชมครับ
สวัสดีครับ
ถึงแล้วครับร้านอาหารที่บอกนะครับภัตตาคารเกาหลีซังกุงฮะร้านนี้ถือว่าเป็นต้นตำรับร้านอาหารเกาหลีในย่านรัชโยธินเลยนะครับสำหรับเส้นทางมาที่นี่นะครับจากสี่แยกรัชโยธินครับขับตรงมาเรื่อยๆจะผ่านเมเจอร์รัชโยธินนะครับเลยมาอีกนิดเดียวครับจะมาเจอตรงนี้เขาเรียกว่าเสนาเซ็นเตอร์ครับร้านนี้ก็จะอยู่ในเวิร์กตรงนี้เลย
ผมเผลอเรียกเสนาวิลล่ามาตลอดเลยนะลงเสนาเซ็นเตอร์ใช่ไหม
เซ็นเตอร์ฮะ
โอเคไปกินกันไป
นั่นเองรู้บอกว่าร้านนี้ดังขนาดลีฮีจินเนี่ยซูเปอร์สตาร์แห่งวง Baby Walk เนี่ยนะเคยมานั่งกินที่นี่
เฮ้ย แอมอย่าไปพูดไปไอตอนที่เขามาผมนี่แหละ รู้ละเอียดไว้เดี๋ยวเป็นทาง
นะอย่ามามั่วเมื่อกี้ยังบอกไม่รู้จักเพิ่งมารู้จักร้านเนี้ย
โอ้ยมันไม่น่ามาขัดกันเลยเราก็จะโชว์เหนือซะหน่อยเอางี้ก่อนจะอร่อยกันคุยกับเจ้าของร้านเลยดีกว่าสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
คุณยุพดีนะครับ
ค่ะ
คุณยุพดีครับร้านเรานี่เปิดมานานหรือยังครับ
ก็ 5 ปีแล้วค่ะ
เอางี้ถามถึงชื่อร้านกันดีกว่า
ใช่
เราได้ยินกันบ่อยนะคำนี้เวลาเราดูหนังซังกุงอย่างโน้นซังกุงอย่างนี้
คืออะไร
ซังกุงมันคืออะไรฮะ
ซังกุงก็เป็นชื่อของข้าหลวงค่ะข้าหลวงที่สมัยก่อนทำอาหารให้กับจักรพรรดิไทย
แนะนำเมนูให้คุณผู้ชมรู้จัก
เมนูก็คือตอนนี้ก็มีไก่ตุ๋นโสมนะคะ
ครับ
ช่วงนี้เป็นช่วงที่อากาศเปลี่ยนแปลง
ฮะ
น่าทานที่สุดเพราะว่ามันจะมีโสมแล้วก็มีสมุนไพรบางตัว
ร้านนี้ฮะ
อันนี้ก็เป็นข้าวห่อสาหร่าย
ครับ
คล้ายๆอาหารญี่ปุ่นนะฮะมาอันนี้แหละครับ
ค่ะอันนี้เป็นลาปอกกิลาเมียงแล้วก็จะมีแป้งต๊อกนะคะต๊อกนี้ก็คือนำเข้าจากเกาหลี
ก็ไม่เหมือนน้ำซุปที่เราคุ้นเคยนะ
ไม่เหมือน
มันจะมีความกลมกล่อมบางอย่างคือบางคนอาจจะหน้าตาเหมือนให้เหมือนไก่ตุ๋นมะนาวดอง
อะไรประมาณนั้น
อาจจะเค็มนำหรือเปล่า
ใช่
อันนี้ของเขาไม่มีรสเค็มเลยนะ มันจะมีความกลมกล่อมแล้วก็แบบว่าเพลิดเพลินบางอย่างนะ
ข้าวของสลัดก็ ข้าวเขาเนื้อแน่นนะครับแล้วก็ไส้เขาก็ เยอะเลยอันนี้ไส้เป็นพวกไข่ อร่อยแบบนี้นะครับมอบไปเลยฮะซีอิ๊วขาวสูตร1ขวดเพชรขนาดใหม่600 ซีซีที่สะดวกสบายจับถนัดมือมอบให้นะครับ ขอบคุณครับ
ครับ
난 너 없이 살아간 게 왜 아직도 이렇게
ในที่สุดนะคะเราสองคนก็ได้มาอยู่ย่านเมียงดงแล้ว
ใช่แล้วครับเป็นย่านรวมวัยรุ่นศูนย์รวมแฟชั่นเลยที่นี่
ใช่แล้วก็เหมือนกับว่าเรามาเหมือนถ้าเราไปกรุงเทพเราต้องไปเดินสยามเนอะถ้าเกิดเรามาเกาหลีเนี่ยเราก็ต้องมาเดินเมียงดงเพราะว่ามีทุกสิ่งอย่างเลยเสื้อผ้ากระเป๋ารองเท้าเครื่องสำอางสามารถจะมีได้หมดเลยที่นี่ค่ะ
มีหมด ต้องมาอัปเดตเทรนด์ที่นี่ด้วยนะครับ
ใช่แต่ว่าวันนี้นะคะบรรยากาศอาจจะแปลกๆเพราะว่าเรามาเดินตอนกลางคืนเนอะหลายคนอาจจะเคยเห็นเมียงดงตอนกลางวันแล้วนะคะแต่ต้องบอกว่าตอนกลางคืนจริงๆยิ่งดึกยิ่งคืนก็ดูดีขนาดฝนตก่อ่ะคนก็ยังเยอะมากๆเลยเขาก็จะซาอีกทีประมาณ4
ใช
ทุ่มเที่ยงคืนอะไรอย่างเงี้ยเนาะ
ใช่มันก็มีสีสันแตกต่างกันไปมีไฟอะไรอย่างเงี้ยครับสวยดีอ่ะชอบครับ
ไปช้อปปิ้งกันดีกว่าค่ะไป
Yeah
때문에 눈물 흘리는지
นี่ค่ะนอกจากจะเป็นร้านต่างๆแล้วเนี่ยจริงๆสองข้างทางเขาก็มีแบบว่ามีคนมาขายด้วยเนาะ
를 입어야 난 너를 미워할 수 있을까?
จริงนอกจากแบบว่าจะมีของขายแบบเป็นคล้ายๆรถเข็นแล้วก็ยังมีพวกอาหารด้วยนะคะ
ครับ
อาหารรถเข็นพวกอะไรโอเด้งพวกของทอด
ใช
พวกไอศค่รีมอะไรอย่างเงี้ย
ต๊อกอะไรอย่างเงี้ยครับ
ซอยเป็นเหมือนแบบแป้งแล้วข้างในเป็นพวกแบบหมูผัดกระเทียมอะไรอย่างเงี้ย เป็นไงบ้างคะไส้กรอกเหรอ
ไส้กรอกข้างในมีต๊อกครับ
อร่อยปะ
Feel this way when I know there's nothing left to say. 차라리 몰랐으면 좋을 걸. 지워버리고 싶.
นี่ ทานไอติมดีกว่าเขาบอกไอติมที่เนี่ยมันจะแบบว่าสูงมากค่ะเอา
อืม Long
อะไรคะ
long
เอา
long
ลอง
very long.
โอเค one choc strawberry
Make a shake, make a shake. Ice cream, ice cream.
เฮ้ยสวยอ่ะดูดิ เพราะว่ามันสูงมากเขาบอกว่ายิ่งถ้าเกิดเป็นหน้าหนาวแล้วก็จะสูงแบบฟุตกว่าขึ้นไปเลยเพราะว่าอากาศมันเย็นคือสามารถจะเดินทางไปได้เรื่อยๆแต่ว่าช่วงนี้ไม่ใช่หน้าหนาวดูดิน่ากินมากอ่ะ
I found you, I found love.
ตั้งพร ตั้งพร
Girl, that's all you need. 새하얗게 빛나 햇살 가득 그래.
วันนี้นะคะเราก็ทั้งช้อปปิ้งแล้วก็หาอะไรทานมาทั้งวันแล้วถามเป๊กดีกว่าค่ะว่าตลอดทริปมากับเปรี้ยวปากเป็นยังไงบ้าง
ครับ โอ้โห สนุกมากๆเลยนะครับ ขอบคุณรายการเปรี้ยวปากมากเลยนะครับที่ให้เป๊กมาร่วมทริปดีๆแบบนี้นะครับ
ค่ะ
ทริปนี้เป๊กประทับใจมากๆเพราะว่าได้มาเที่ยวแบบ ที่ไม่เคยมาเที่ยว
คือต้องบอกว่าเกาหลีเขามีสถานที่ท่องเที่ยวที่น่าสนใจเยอะนะมีทั้งวัฒนธรรมมีทั้งที่ช้อปปิ้งมีทั้งบรรยากาศสวยๆด้วย
ครับ
ยังไงคุณผู้ชมก็สามารถที่จะมาเที่ยวได้นะคะก็เหมือนเราสองคนนะคะที่มาเที่ยวเกาหลีก็มีสปอนเซอร์ใจดีนะคะอย่าง Travel Design Air แล้วก็สายการบิน
อืม
Business Air ค่ะแต่ว่าที่สำคัญที่สุดเลยนะคะต้องขอขอบคุณคุณเป๊กผลิตโชคมากๆเลยพาเราเที่ยวเกาหลีมา2
ขอบคุณครับพี่จอยครับ
อาทิตย์เลยนะคะ
ยินดีครับผม
แต่สำหรับอาทิตย์หน้าค่ะจอยกับตอนนี้ก็จะพาเปรี้ยวกลับไปที่เมืองไทยแล้วนะคะ ส่วนจะเป็นที่ไหนเดี๋ยวติดตามกันอาทิตย์หน้าค่ะสำหรับวันนี้เราสองคนลาไปก่อนค่ะ
ครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
เปรี้ยวปากเซอร์วิสสัปดาห์หน้า หนุ่มหล่อขั้นเทพโดมปกรณ์ลำและวงโนโลโก้จะพาจอยและนาเน็กบุกสตูดิโอโชว์เพลงเพราะๆและพาไปทานอาหารใต้รสเด็ด พลาดไม่ได้เลยนะคะ